กลับมาที่เตาไมโครเวฟของเราอีกครั้งนะครับ ผมจะลอง ฟังก์ชัน ย่างย่างไก่ดูนะครับ เขาให้ตัวนี้มาให้ตอนซื้อ ตอนซื้อก็มีตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ นะครับ ทีนี้เราไม่รู้ว่าต้องใส่จานรองไหม เพราะว่า เราก็เราก็กลัวจานแตกเนาะ แต่ว่ามันต้องหยดแน่ๆเลย ใครรู้ช่วยบอกด้วยนะครับ มาลองย่างกันนะ มันจะย่างได้ไหม นี่ ปึ๊บ กดย่างไฟบน นี่ เออ นี่ เอาใหม่ เอาเคลียร์ เคลียร์ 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 กด stop คือให้มืดให้หมดก่อนนะ ไฟมันชอบติดอยู่ตรงนี้ ตรงตั้งเวลา แล้วก็ค่อยกดนี่ ไฟบน เห็นไหมครับ เอาหกร้อยองศาเลย เอาอ๋อ ไม่ได้ อ๋อ ถ้าเลือกไฟบนแล้วเลือกอุณหภูมิไม่ได้ เลือกวัตต์ไม่ได้ อ่ะ งั้นสตาร์ทเลย พูดสังเกตง่ายๆ มันกระพริบตรงไหน แสดงว่าเราต้องกดตรงนั้นเท่านั้น เห็นไหม พอเราเอาใหม่นะ ผมเคลียร์ให้ดูนะ สมมติเราเลือกย่างไฟบน ตึ้ง เห็นไหม มันจะไปอยู่ที่ cursor ไปกระพริบอยู่ที่สตาร์ท แปลว่าคุณต้องกดสตาร์ทเท่านั้น ทำอะไรอย่างอื่นไม่ได้ โอ้ แล้วก็เวลามันอัตโนมัติให้เลย สิบนาทีนะครับ ไป หมุนละ หมุนแล้วไก่ของเรา ไม่รู้จะเป็นไง ถ้าไก่ระเบิดก็เลอะเต็มตู้ เดี๋ยวค่อยเช็ดแล้วกัน ครบ ยี่สิบ นาทีแล้ว เป็นยังไงบ้างไก่ของเรา เฮ้ย มัน มันแห้งนะ แล้วมันก็มีความไหม้ๆนะ เฮ้ย แล้วก็น้ำหยดลงมาด้วยที่แก้ว โห ร้อนจีเลย แต่ดูมันไม่สุกนะ ดูมันไม่สุก มันแค่ไหม้เฉพาะด้านบน เพราะว่ามันมี เตาตัวนี้มันมีแต่ไฟบนไง เพราะฉะนั้น เอาเป็นว่าภารกิจนี้ไม่สำเร็จนะครับ หมายความว่าการย่างด้วยไฟบนของไมโครเวฟตัวนี้นี่ ไม่ประสบความสำเร็จนะ เพราะว่าดูเนื้อมันยังขาวๆอยู่นะ คิดว่าด้านล่างคงไม่ค่อยสุกเท่าไหร่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเหมาะกับการ อุ่น อุ่นอาหารนั่นแหละที่แล้ว นะครับ แต่วันหลังเราค่อยมาลองหุงข้าวอะไรอย่างนี้กันดูนะ ว่าจะเป็นยังไง นะ แล้วก็มันเหมือนกับว่า โอเค มันมีตะแกรงเหล็กอันนี้มาให้เนี่ย เอาไว้ อุ่นอะไรให้ร้อน อุ่นอะไรที่สุกอยู่แล้วอ่ะง่ายๆอะไรที่สุกอยู่แล้วแล้วทำให้ร้อน ย่างอะไรที่สุกอยู่แล้วย่างได้อะไรอย่างเงี้ยอืมย่างให้มันร้อนใหม่อย่างเงี้ยนะครับ โอเคครับ ฝากกดติดตาม แชร์วนไป ShareThaiMedia ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม